นี่เดี๋ยวมันแง่วมาเอาเรื่องมันแง่ว อ่ะมาเอาเรื่องมันแง่วแง่วซ้าย
โอ้ยแม่นตัวละคร ต้องปวดเหี้ยงกันอยู่ตัว
ไผสิคืนห้างนี่ เบิ่งหน้าก่อนตัวนี้บ่
เดี๋ยว ว่าไง
เป็นวาดเยอะเลย
ขึ้นบ่ได้ดอกมันเมาวิ่งเรา กินเราไปขึ้นจากหัวที่
ครับดังนี้ผมจะเป็นคนถ่ายครับผม ลูกพี่ทั้งสองคนเอาเลยนะครับผม เป่ายิงฉุบ ครับเป่ายิงฉุบเลยครับ แย่งกันครับไม่ใช่อะไรครับผมมีแต่คนอยากขึ้นครับผึ้งไม่ค่อยมีนะครับผม
ร่างใหญ่นะ
ครับ
ใช่พอเราสารเหเราขะเข้าตังอยู่
เออ
อ่ะ
เออ อันไหนยัง
อ๋ออะไรภาษาไทยเออพอได้
ครับผม หนังเล็กๆครับผม หัวน้ำไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผม
สวนเขาเลย
ย้อนแสงนิดนึงครับผมฝั่งนี้
ว่านแบบพัฒนา
เอาใบเขาเขียวน่ะเนาะให้น้ำ คือออกหาออกเลยนะ
ว่าจะของ
ข้างหลังเจ้าน่ะ
เราดูว่ามันเหลืออยู่ว่าก่อนเราอยู่ว่า
มือรอเอ้ย เนาะ
ว่านช่วง
นะหาออก
ช่วง ช่วงว่ายว่า
เออนั่นละ
เมื่อจะโม่
เดี๋ยวมันกินข้าวสอบอ่ะ
เออ
ต้องไปวัวกับผ้าหรอกเนี่ย
เฮียเนี่ยเจอมันโยกหอดต้นทีเลย
ก่อน
เพลงอยู่นั่นเถอะ ก้อนเห็ด
ว่าหน้า
ก้อนเห็ดกันเลย
มันตะกอน
ถอดกลางนิดนึงครับผม
เห็นนะก่อนนะ
ว่าตะกอน
ต้องออกแล้วไงว่ามันติดกิน
ถึงหน่อยห้างนี่หัวถึงงามห้าง
อันนี้เลาะ ตั้งแต่ตั้งแต่หมองมันอยู่นั่นตี
นอน
ตั้งแต่มันอยู่
เดี๋ยวมันถึงแต่หัวหน้า
โอ้หมองนั่นละซ้ำนั่นละ
แต่มันหมูอยู่ที่หัวหน้ามัน งามงอม
เดี๋ยวสิจัดให้มือแรงเลย เอาห้างนี่แล้วลงก่อน เฮ็ดไปคนละตอนคนละตอนไปคนละตอน
แม่นลงยูทูบ
ก็เปิดเปิดเบิ่งน้ำข่อยเปิดเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้ ความดี เอาออกควัก เครื่องขวดนี่ละเรียบร้อย มันบ่มีกี่ม่วนบ่ว่าออกแม่
แม่ตรงนี้แม่ตรงนี้ทั้งบุญจาน
อืมมีแต่น้ำ
น้ำเนาะ
น้ำมือก่อนปัดเอาดีๆเกี้ยง เนี่ย
ควร
ประจำเลยเพื่อนนี่
บ่แล้วเอาลงซื่อๆมันขวด
แม่นบ่โอ
อือ้
สัตว์
ขวดแห้งเว้ย
แม่มันนี่จับ
เออจับเลย
น้ำมัน เออ
ก็ไม่ข่อยเนี่ยมันถือแล้ว แล้วขอควบคุมสถานการณ์อยู่รวม
แบบตา
กินมันมันก็มาเถอะ
ครับ พอได้ครับผม